สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้นะคะสิพามากิน ตำป่าแล้วก็ยำนะคะทุกคนนี่ตำป่าบ้านเฮา เป็นตาแซ่บเนาะนี่ แต่ว่าเป็นกุ้งเป็นยำกุ้งสุกนะคะแต่ว่ามันเฮาต้องมีปลาแดกค่ะปลาแดกนัวๆไปมาเริ่มกินกันดีกว่า มื้อนี้อาจจะถามว่าพี่เก้นไปไสพี่เก้นก็อยู่นี่แหละแต่ว่าอันขอกินคนเดียวนะคะ <laughs> ก็สิปนภาษาอีสานภาษาอ่าไทยแหน่เด้อ แต่คลิปนี้สิบ่แปลให้ทุกคนเบิ่งจ้า สิลงจั่งซี้เลยภาษาอีสาน โอ้ทุกคน ว้าย กุ้งค่ะกุ้งค่ะ กุ้งสุก บักพริกนิดหน่อย ปลาแดกนัวๆ ต้องใส่ซะก่อน เราต้องเริ่มจากหม้องนี้เราสิยำใส่นี้ก่อนแล้วก็สิเทใส่นี้เด้อค่ะ อืม แต่ช่วงนี้น้ำกินเปรี้ยวก็กินเผ็ดบ่ได้หลาย ก็ต้องใส่หน่อยๆ โอ๊ยเริ่ม เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วนี่นะ บอกค่อยๆ แซ่บ บักพริกนิดหน่อย ใส่บักพริกบ่ได้หลายเดะ มันสิแสบท้อง คนก่อนคนก่อน ชิมน้ำก่อน อืม นี่ค่ะ อืมทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ ราดลงไป อืม นี่เรามีเส้น เล็กพร้อม แต่มันเริ่มเหนียวแล้วเด้ทุกคน น้ำว่า น้ำสิเอาไปข้างๆ แต่เมื่อกี้น่าสิคลุกอันนี้ไปนำเนาะ เป็นตาแซ่บ จวดพี่น้อง มีอันนี้พร้อม หมูทอด ปาไปครึ่งคลิปแล้วยังบ่ทันได้กินให้หมู่อยู่ โอ้ยเนาะ หมูทอดจ้า พี่น้อง น่าแซ่บ นี่อยากกินอันนี้แหม ตำป่าบ้านเรา อืม หอยเชอรี่ คนลาวเฮ็ดเดะ โคตรถูกปาก เราใส่เส้นเล็ก ปลาแดกนัวแรง กุ้ง อืมอืม หอมแดง อืม ปลาแดกนัวแรง หอยใหญ่อยู่เดะ ขออนุญาตเบิกตัวแขกรับเชิญนะคะ มาค่ะแขกรับเชิญ เร็วค่ะ ค่อนข้างที่จะอิ่มอยู่
อะไรอ่ะ โอ้มีการเปลี่ยนตัวแขกรับเชิญแล้วนะครับซึ่งไม่ทันได้เตรียมตัวเลย ไม่มีอย่างนี้เหรอ มีการอิ่มไม่ไหวแล้วนะครับ น้ำลายแตกว่ะ ยังเอา อืม
ไม่แต่หนูเหมือนพอไม่กินเผ็ดแล้วคือกินเผ็ดไม่ค่อยได้เลยแต่คือแบบแค่นี้ก็เผ็ดแล้วอะไรเงี้ยแต่หนูว่าอันนี้เผ็ดกว่านะ
อืม
อืมเผ็ดกว่านี้
อืม
กินอันนี้ดีกว่าดิ
อืม
หอยเนี่ย
อืม ตักหอยเต็มเต็มคำ ผมว่าจริงๆเซตนี้มันเหมือนขาดอะไรอย่างหนึ่งเลยนะครับ
อะไร
ขาดเก๊กฮวยบูด ไม่งั้นมันแซ่บเลย
อ่ะเก๊กฮวย นี่ไง เก๊กฮวย
อืม ก็คือแบบมาทานแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเพราะตอนแรกว่าจะรอให้น้องน้ำทานเสร็จก่อน
กินเลยค่ะ เพราะคนแบบอีสานทำคนลาวทำ
อืมเดี๋ยว อืม อืมหาตอนช่วงเปลี่ยนตัวมากเลย กินทานไปปุ๊บแล้วก็บ่น
อิ่ม
ไม่ไหวแล้วแล้วเห็นพักกินน้ำตอนแรกนึกว่าจะเหมือนพอแล้วหรือจะปิดคลิปแล้ว หันมาเออเรียกไปเฉยเลย บอกมากินต่อ
หอมแดงเขาแบบไม่ฉุนนะอร่อยอ่ะ
ยำยังไงก็ต้องมีหมูทอด ตัดกันอย่างดี อืม เอาผักประกอบมากินด้วย อืม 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 มันเป็นหน้าตาแบบนี้ ยำหมูกรอบ โอ้ยแบบ อืม ยัดคำโตเลย ได้หมดไวๆ เข้าปากได้ไหมเนาะ อืม อืม อืม
ลองพูดว่ามื้อนี้เราสิมากิน ส้มตำ
วันนี้เราจะมากินส้มตำนะครับ
<laughs> ไม่ได้แปล ภาษาฟังทุกคนมาเอเอเอจะมาพี่เกมพูดฉ่ำเลยนะ พี่เกมกินหมดจริง
กินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม
ว่าไง ลองกินแบบเกาหลีซิ นี่หมูทอด แล้วก็แปะรอที่อ่างไว้อ่ะ อ่ะอ่ะ อืม
กินกินกินตะกร้า
พอปิดฉากชิ้นสุดท้าย ส้มตำยำหมดแล้ว โหหมูทอดชิ้นสุดท้าย พร้อมกับเครื่องเคียงยำนะครับ ก็ โอ้ยอิ่ม ได้ปะ
ไม่ได้
เอาละ อืม เป็นการลุกมาทานข้าวแบบไม่ทันได้เตรียมตัวครับ แต่พร้อมทานทุกเวลา มาเราไปคลิปเลย
ก็ปิดกับตัวนี้แหละ
ตอนนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับเมื่อกี้เรียกตัวมาเพื่อ
อ๋อ ยังเหรอ
ทานให้หมดเฉยๆครับทุกอย่างในวันนี้อร่อยมากเลย อร่อยไม่อร่อยก็กินหมดแล้วครับ
โอเคไปคลิปไปกับพวกเรานะคะเมอร์นี่
วันนี้
เฮาสีล่าทุกคน
พวกเราเอ้ยเราจะ บ๊ายบายทุกคนฮะ
จะลา จะลาทุกคนเออ
จะลาทุกคน
กินไม่ออกแล้ว โอเค วันนี้แสบแม่ค่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
อร่อยทุกอย่างก็ทานหมด
เออ เออก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
แต่คลิปหน้าเจอเชฟเกนนะครับ
ทำเมนูอะไรอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปโดนมัดคอตัวเอง
<laughs> ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับอ่าอาหารหลายๆอย่างที่เรากินกันกับน้ำกับซิมีอิ่มแน่เพราะว่าน้ำกินอันเขาไปก่อนนิดนึงนะคะ ทุกคนพยายามสิ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่ว่าพอพี่เกนมากอ่ะอ่าได้ได้เว้าทุกคนหลายขึ้นกับมีแบบสองบุคลิกเนาะ ทุกคนก็อาจจะแบบเอ้ยไทยไทยผสมอีสานเนี่ยก็เออบอกไปเรื่อยแห้งตอนนี้ฟังออกบ่ <laughs> โอเคค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย